ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับในประเด็นต่างๆนะครับที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณสุทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับสัปดาห์นี้ก็มีเรื่องราวหลากหลายที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสวนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็มีการเรียกแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> มีประเด็นที่ท่านสวท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะที่นักข่าวถามเป็นภาษาไทยแต่ท่านตอบเป็นทั้งภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแหมก็น่าติดตามทีเดียวนะครับเรื่องราวของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับว่าจะปรับหรือไม่ปรับถ้าปรับจะเป็นอย่างไรแนวทางเป็นยังไงเรื่องของ
ครับ
Digital Wallet นะครับเรื่องของประธานาธิบดีของอินโดนีเซียที่มาเยือนประเทศไทยนะครับแล้วก็
ครับ
ท่านนายกอิงเนี่ยนะก็จะไปเยือนต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องราวของพระสงฆ์ที่เป็นข่าวคราวก็น่าสนใจหลากหลายประเด็นทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับเยอะแยะมากเลยเนี่ยนะฮะทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมก็คิดว่าสัปดาห์หน้านี้คงไม่มีอะไรพอถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ผู้ช่วยผมก็บอกว่าอาจารย์สัปดาห์นี้มีนัดอย่างงู้นอย่างนี้มีประชุมเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็ปวดเสียเกรงกล้าวเลยนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นอย่างที่คุณสิทธิชัยได้บอกไว้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ในกรณีของสมาชิกวุฒิสภาก็เริ่มถูกเรียกสอบแรกก่อนเนี่ยนะครับทั้งหมด 10 สวโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยครับจำนวน10
ครับ
สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ จะถูกดำเนินการเรียกมาอีก22 สวจนไปถึง55 สวแล้วก็อีกประมาณ150กว่าสมาชิกวุฒิสภา ทีนี้ถามว่าทั้งหมดเนี่ยจะถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรียกก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อจากนั้นก็จะถูกคณะอนุกรรมการกกต.และก็ DSI สอบต่อไป ถามว่าจากจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
กระบวนการนี้จะยาวไหมผมก็ต้องเรียนตามตรงว่ายาววอแหวนเนี่ยยาวไปทีเดียวเนี่ยนะมัน
ครับ
คงไม่จบภายในเดือนนี้ไม่จบภายในเดือนหน้ามันจะยาวอีกต่อไป
ครับ
ทีนี้คุณกุสุมาวดีเนี่ยอดีตผู้สมัครสวเนี่ยก็ไปยื่นเรื่องร้องแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็คงจะไม่ใช่เธอคนเดียวเนี่ยส่วนคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยขออนุญาตไม่เอ่ยนามกันแล้วก็เนี่ย
ครับ
หรือจะเป็นอดีตผู้สมัครหรือเป็นคนสมัครสวเนี่ยก็อาจจะเวอร์ไปนิดนึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาก็อาจจะประชดประชันนะฮะในเรื่องนี้
อืมครับ
ทีนี้ถามว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยยังอีกยาวนานครับ ส่วนที่ผู้จะถูกสอยหรือไม่สอยเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งและกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยในเรื่องของอั้งยี่นะฮะ
อืม ครับ
ส่วนจะมีพรรคการเมืองจะโดนหรือไม่โดนด้วยมันกรณีอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการยุบพรรคและก็ยุบสภาหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันสลับซับซ้อนมากทีเดียวในกรณีของที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาและกรณีของเรื่องพรรคการเมืองที่ดูเสมือนว่าใช้คำว่าเสมือนว่าระหองระแหงกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยพรรคสีแดงและพรรคสีน้ำเงินขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยในกรณีนี้ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในกรณีนี้ของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยยังอีกยาวนานมากทีเดียว
อืม
ทีเนี้ยมาพูดถึงต่อเนื่องกันเลยเนี่ยนะฮะ ดูเสมือนว่าพรรคสีน้ำเงินกับพรรคสีแดงเนี่ยมันดูเสมือนว่ามีความรุนแรงเหลือเกินมันอาจจะถึงขั้นยุบพรรคกันหรือไม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมต้องเรียนตามตรงอันนี้วิเคราะห์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าจะยุบเมื่อไหร่จะยุบพรรคไหมถึงขั้นยุบสภาไหมเพราะดูเสมือนว่าหลังจากที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยหลังจากไป ผ่าตัดตาหรือไปผ่าตัดต้อกระจกหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่โรงพยาบาลเสร็จเนี่ยแล้วก็ออกมาทำงานเนี่ยดูภาพแล้วเนี่ยดูกระนุ้งกระดิ่งมากกับท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูเสมือนว่าไม่มีอะไรแต่เบื้องหลังฉากเนี่ยดูครูใหญ่กับนายใหญ่เนี่ยของพรรคสีแดงกับพรรคสีน้ำเงินเนี่ยดูเสมือนว่าเนี่ยแตกหักกันแน่นอนแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับมีการเจรจาต่อรองกันแน่นอนเมื่อใครมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับเจรจากันเนี่ยเพื่อผลประโยชน์กันล้วนๆเลยเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากเป็นพรรคฝ่ายค้านหรอกนะครับ
อืม ครับ ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งสัมภาษณ์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านอาจารย์ดร.สุขุมเฉลยทรัพย์เนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาศูนย์ดุสิตโพลเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าสัมภาษณ์คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าทำการสำรวจประชามติคนรุ่นตั้งแต่อายุ 18 นะฮะจนถึง 50-60 ปีเนี่ยประเด็นสำคัญที่ท่านทำการสำรวจเนี่ยหนึ่งเรื่องเลยเนี่ยคือการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองเนี่ย มันมีตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วเด็กรุ่นใหม่จนถึงยุคผมเนี่ยก็เบื่อหน่ายเหลือเกินเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันปราบไม่มีทางหมดหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพรรคการเมืองนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันก็ยังมีการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันหนีไม่พ้นหรอกครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องการยุบสภาเนี่ยผมเชื่อว่า คงไม่ยุบหรอกครับไม่น่าเชื่อว่าจะยุบซะด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
แล้วก็ยุบพรรคการเมืองเนี่ยก็คงไม่ยุบแน่นอนนะครับแต่นี่เป็นการคาดการณ์นะฮะยุบพรรคเนี่ยผมไม่เชื่อว่ายุบแน่นอนยุบสภาอาจจะยุบนะฮะประมาณนู่นนะครับ
อืม
2570 นั่นแหละยุบสภาแล้วมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อมีการยุบเนี่ยก็ต้องมีการปรึกษากันละระหว่างพรรคใหญ่ๆทั้งหลายอาทิพรรคภูมิใจไทยพรรคสีแดงพรรคเพื่อไทยพรรคกล้าธรรมนี่แหละเขาต้องคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะต้องประสานประโยชน์กันเรียบร้อยแล้วแล้วก็บ้านใหญ่ทั้งหลายเนี่ยล่ะ
อืม ครับ
การเมืองไทยมันก็เป็นการเมืองไทยแบบเดิมๆนะฮะโครงสร้างเดิมๆระบบเล่นพรรคเล่นพวกระบบอุปถัมภ์ระบบบ้านใหญ่มันก็กลับไปสู่วงจรอุบาทวงจรวัฏจักรเดิมๆนะผมเชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าอีกครั้งหนึ่งยุบพรรคไม่มีทางยุบเด็ดขาดยุบสภานู่นแหละครับปี
70นะครับ
2570 นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วที่บอกว่านายกแพทองธารชินวัตรเดินทางไปอังกฤษตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับแล้วจะกลับในวันอาทิตย์นี้
อืมครับ
25 เนี่ยแล้วบอกว่าจะไปเตรียมการให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยเพื่อจะหนีแล้วก็นายกแพทองธารชินวัตรจะหนีเนี่ยมีการเตรียมช่องทางจังหวัดจันทบุรีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะรอดูว่าวันที่ 13 มิถุนายนเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองและหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
นะครับจะตัดสินว่าให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับไปถูกนอนเรือนจำไหมในกรณีของที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 เมื่อปี 66 เนี่ย ผมเรียนคุณสิทธิชัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ
ครับ
ไปอยู่ที่เรือนจำคงไม่อยู่คงจะอยู่ที่เรือนบ้านเนี่ยนะฮะเพราะท่านอายุเยอะแล้วท่านคงไม่หนีหรอกแล้วก็ท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยท่านก็คงไม่หนีหรอกไม่ได้ไปเตรียมการอะไรหรอกนะฮะอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะจะผิดจะถูกยังไงก็
อืม
เอาไปด่าผมตอนนั้นก็แล้วกัน
<chuckles> ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้หรอกเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันกลับมาคุยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับตอนนี้เพราะว่า เรื่องงบประมาณถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วเนี่ยนะแต่สภาวะการทางเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกวันนี้บอกตรงตามตรงๆว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยลดหายไปเกือบจะ
ครับ
35-40% แล้วนะผมเป็นคนที่ซุกซนมากผมไปเดินเล่นจตุจักรไปเดินเล่นที่ตึกแดงไปเดินเล่นตามสถานที่ต่างๆมาบุญครองเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวอยู่แต่ก็ดูสภาพการแล้วมันเงียบเหงาลงมากๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ทั้งมาบุญครองก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยนักท่องเที่ยวลดน้อยลงมากแล้วก็ที่ตึกแดงเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ลดน้อยลงไปจีนเนี่ยหายไปเยอะเลยเพราะว่า มาโทษสภาวะเศรษฐกิจในเมืองไทยไม่ได้มันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจทุกคนทั้งโลกโดยเฉพาะยิ่งประเทศอเมริกาเนี่ยนะฮะวันนี้คนไร้ที่อยู่อาศัยเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจที่อเมริกาเนี่ยย่ำแย่มาก
อืม ครับ
เนื่องด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาแล้วมันก็ก่อนหน้านั้นตั้งแต่โจไบเดนเนี่ยนะฮะหลังจากโจไบเดนมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเศรษฐกิจประเทศอเมริกาย่ำแย่ลงเศรษฐกิจสหภาพยุโรปเนี่ยนะฮะตกต่ำมากประเทศไทยวันนี้อัตราการว่างงานเนี่ยสูงถึง
ครับ
35% นะครับ
ครับ
ประเทศอเมริกาเนี่ยทั่วทุกเมืองคนประท้วงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยประมาณล้านล้านคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่พอใจประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแล้วโดนัลด์ทรัมป์ได้ข่าวว่าเท็จจริงผมไม่ทราบได้
ครับ
ว่าถูกลอบยิงสังหารแต่ไม่บาดเจ็บมากที่กรุง
อืม
วอชิงตันดีซีอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อาจถูกประท้วงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยการสภาวะเศรษฐกิจของความไม่แน่นอนเนี่ยมีการเตือนทั้งธนาคารโลกธนาคารกองทุนระหว่าง IMF เนี่ยนะฮะและธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วก็บรรดานักวิชาการทางด้านเศรษฐกิจไทยเนี่ยเตือนแล้วว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มันไม่ดีแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็ไม่จับจ่ายใช้สอยไม่ไปต้องไปเที่ยวอย่างผมเนี่ยผมก็กินข้าวผัดพริกหยวกกินข้าวกระพงกะเพรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารเย็นไปแล้วล่ะทุกวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อื ม ครับ ครับ
ในอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็เช่นเดียวกันนะฮะท่านประธานาธิบดีพราโบโว ซูบิยันโตของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
หารือเต็มคณะเลยทำข้อตกลงหนึ่งฉบับเป็นบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสาธารณสุขระหว่างไทยกับอินโดนีเซียโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินกับรัฐมนตรีของสาธารณสุขอินโดนีเซียมิสเตอร์ซูกิโอโนนะครับเพื่อจะส่งเสริมทำความตกลงหนึ่งฉบับส่งเสริมความร่วมมือด้านการพัฒนาความร่วมมือด้านสาธารณสุขความเข้มแข็งระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขด้านสุขภาพอนามัยการบริการสุขภาพด้านปฐมภูมิการป้องกันควบคุมโรคติดต่อนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเรื่องสุขอนามัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในขณะนี้นะครับ
ครับ
แล้วที่กลับมาคุยถึงเรื่องท่านนายกแพทองธารชินวัตรที่ไปลอนดอนโมนาโคเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเพื่อไปเตรียมการอดีตนายกทักษิณที่ว่าจะหนีเนี่ยผมก็คิดว่าคือเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่จะมีการหนีเหนือกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็นายกแพทองธารชินวัตรที่จะหนีมันจะเตรียมการทั้งหลายในขณะเดียวกันนะครับก็เราก็ต้องมีการ
อืม ครับ อืม ครับ
ดูกันในเรื่องของความเคลื่อนไหวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะสภาในเรื่องของสภาพัฒน์ประเมินเศรษฐกิจไทยปีนี้คาดว่าจะขยายตัวเพียงเนี่ย
อืม
1.8% เท่านั้นเองครับ
ครับ
จากพิษสงครามการค้าระหว่างสหรัฐมาตรการภาษีโดนัลด์ทรัมป์ลดมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าถึงสภาพคล่องรักษาการจ้างงานส่วนการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3เนี่ยช่วยได้น้อยมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวอัตราการว่างงานอัตราการของเงินเฟ้อเนี่ยก็อยู่ในระดับต่ำเพราะฉะนั้นแนวโน้มเศรษฐกิจในปีนี้นะฮะกว่าจะฟื้นตัวได้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าน่าจะนู่นแหละครับถึงปี
อืม ครับ
70 เลยนะฮะแนวโน้มชะลอตัวทางเศรษฐกิจของและปริมาณการค้าโลกผลกระทบจากการดำเนินงานมาตรการทางการค้าของสหรัฐรวมทั้งความเสี่ยงความผันผวนทางภาคการเกษตรเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ถามต้องเรียนคุณสิทธิชัยอย่างตรงไปตรงมาเลยเนี่ย
อืม ครับ
มันนั่นมากมาย
อืม
ผมได้ดู YouTube เมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้สัมภาษณ์คนที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ยเขามาเที่ยวในเมืองไทยเขาบอกว่าปัจจัยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยค่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมา
อืม
33 บาท 20 สตางค์ก็ติดตามการค้านะครับนักท่องเที่ยวลดน้อยลงเงินเฟ้อประเทศไทยก็มากยิ่งขึ้น
ครับ
เขาถ่ายรูปมานะฮะร้านค้าต่างๆเนี่ยปิดตัวกันมากมายอัตราการว่างงานอย่างที่เมืองไทยอย่างผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
บอกว่า 35.26%
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ว่างงานในเมืองไทยนะฮะปรากฏว่ามันไปบูมที่เวียดนามฮะ
ครับ อืม
คือเวียดนามก็มีการบริหารจัดการประเทศชาติแล้วก็เขาเอาจริงเอาจังมากกับการทุจริตคอร์รัปชันและคนก็เที่ยวเมืองจีนมากและคนต่างชาติเนี่ยไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นคนอเมริกันเนี่ยอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมากทีเดียวเพราะความปลอดภัยนะครับอะไรต่างๆมาเมืองไทยเนี่ยถูกจับตัวเรียกค่าไถ่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยเรื่องแท็กซี่อีกหนึ่งเรื่องนะคุณสิทธิชัย
ครับ
แท็กซี่เนี่ยฝั่งแท็กซี่พอลงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาไป ขึ้นรถอะไรรู้ไหมครับแท็กซี่ของฝั่ง
ครับ
Grab รอเข้าคิวแถวยาวเลยแต่ฝั่งแท็กซี่เขียวเหลืองก็ดีหรือสีอะไรต่างๆเนี่ยคนต่างชาติไม่ขึ้นเลยเพราะว่าเรียกเก็บเข้าทีเนี่ย500
อืม
800 บาท 1,000 เข้ากรุงเทพมหานครแต่ไปฝั่ง Grab เนี่ย100 บาท200 บาทเป็นไปตามราคาตามมิเตอร์เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายรักษาความปลอดภัยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังตำรวจเนี่ยต้องเอาจริงเอาจัง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ในเรื่องของค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นไม่สอดคล้องกับการฟื้นตัวกันกลับมาราคาทองคำวันนี้ก็ขึ้นไปแล้ววันนี้ก็ตกลงมานะครับมันเกิดจากปัจจัยที่มัน
อืม
ผันผวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราถ้าคนที่เป็นคอการเมืองจริงๆคอสภาวะเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยต้องติดตามในกรณีของความเคลื่อนไหวในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็มาตรการถึงเรื่องหลังจากโควิด -19 เนี่ยแล้วก็ดิ่งมาโดยตลอดแล้วก็นิ่งมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวสักเท่าไหร่และแผ่นดินไหวอีกนะครับแผ่นดินไหวเนี่ยสะเทือนที่เมียนมาประเทศสหภาพเมียนมาก็ดี
อืม ครับ
ยังสะเทือนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดเลยเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่อยากจะเรียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็มาเกิดจากคดีอีกหนึ่งเรื่องโอ้ไม่น่าเชื่อ
<chuckles> ครับ
ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
วงการพระสงฆ์ดงขมิ้นเนี่ยที่วัดไร่ขิงอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ย
อืม ครับ
เฉาโชยอีกแล้ว
ครับ
นะฮะ คุณสิทธิชัย
ครับ
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะฮะเพราะว่าพอปลาเน่าทั้งตัวเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเดียวเนี่ยนะมันทำให้ปลาเน่าทั้งข้องเนี่ยเสียหายหมดเลย
อืม อืม ครับ
อยากจะบอกตรงๆว่า850 ล้านเนี่ยของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยอายุท่านก็เยอะแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเรียกว่าไม่อยากจะเอ่ยชื่อผู้หญิงนงหนึ่งคนนี่แหละท่านก็เลี้ยงต้อยไว้ละนะฮะก็หน้าตาดีเนี่ยแหละเราก็เห็นเด็กอยู่ในออนไลน์นี่แหละหน้าตาดีเนี่ยก็โกงเงินจากเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาไปน่าจะ850กว่าล้านไม่ใช่มีพระองค์เดียวนะฮะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ ครับ
มีลูกสมุนอาจจะเป็นไวยาวัจกรใช้คำว่าอาจจะเป็น
ครับ
ยังเรียกว่าถูกต้องตั้งข้อกล่าวหาและปัจจุบันนี้ไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ แล้วก็ทั้งผู้หญิงก็ไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครฝ่ายหญิงเรียบร้อยละ
อืม
นะครับลูกสมุนอีกหลายคนเนี่ยก็ถูก เข้าสู่เรือนจำแล้วนะครับทีนี้ถามว่า เมื่อมีการโกงเงินวัดวงการสงฆ์วันนี้เสียหายมากอยากจะฝากรายการและคุณสิทธิชัยเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าคนไทยไม่ศรัทธาวงการสงฆ์มากยิ่งขึ้นอยากให้คนไทยเนี่ยสังเคราะห์และแยกแยะและคิดให้ดีๆว่าสำรวจให้ดีๆว่าพระวัดใดพระองค์ใดเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรผมเรียนตามตรงนะฮะผมก็มีพระที่ดีๆแล้วผมก็จะศึกษาสมเด็จบางองค์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่เป็นสมเด็จแล้วเนี่ย
อืม
บอกตรงๆเลยว่าสมเด็จบางองค์เนี่ยก็เป็นพระที่เรียกว่า เห็นแก่ได้ นะครับ
อืม
วิพากษ์วิจารณ์พระองค์นู้นองค์นี้ไม่ดีอะไรต่างๆเห็นแก่เงินต่างๆไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วฮะเป็นพระดังๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าดูหมอดงหมอดูอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมก็จะฟังบ้างไม่ฟังบ้างผมไม่ใช่คนงมงายผมจะทำอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เชื่อในคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำดีอย่างเดียวไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะแต่ผมก็ยังเรียกว่ามีพระพุทธรูปอยู่ที่บ้านนับถือพระดีๆอะไรต่างๆพระป่า
อืม ครับ
สิ่งต่างๆเลยเราต้องสังเคราะห์และก็สังเคราะห์ให้ดีๆว่าพระดีเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือนทั้งหลายว่าศึกษาให้ดีๆว่าพระวัดไหนเป็นพระที่ดีจริงๆนะครับก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งในเรื่องตรงเนี้ยวงการสงฆ์เนี่ยพระดีๆยังมีอีกเยอะครับนะครับมีพระ
ครับ อืม
เน่าตัวเดียวเนี่ยเสียไปทั้งห้องเลยก็อยากที่จะเรียกว่า
อืม
วันนี้คนไทยเนี่ยเห็นพระแล้วก็แบบโอ้โหบางวัดผมไปทำบุญกับคุณแม่ผมซึ่งท่านเสียไปหลายปีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ผมเข้าไปบางวัดเห็นพระสักเต็มตัวผมบอกแม่แม่รีบถวายของเสร็จแล้วรีบออกมาเลยผมกลัวพระปล้นคุณแม่ผมแล้วก็ผมเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็เรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับสตง.ถล่มเนี่ยนะฮะดีแล้วครับ
ครับ
ที่เรียกว่าทั้งในเรื่องของในส่วนรัฐบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงเอาจังมากกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเอาจริงเอาจังมากนะครับก็ไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะฮะ
ครับ
ทั้ง ในเรื่องของผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้างทั้งไชน่าเรลเวย์แล้วก็อิตาเลียนไทยเนี่ยก็ถูกเข้าสู่เรือนจำแล้วตอนนี้ก็ป่วยถูกหามเข้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หามเข้าสู่โรงพยาบาลพระราม 9หรือโรงพยาบาลที่ไหนผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็ต้องเอาจริงเอาจังนะเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยมันโอ้โหโหลยโพ้ยมากเลยเนี่ยนะฮะจนมีผู้เสียชีวิตไป80กว่ารายเกือบ90รายแล้วล่ะนะครับก็ต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับทีเนี้ยหรือเรื่องของการเจรจาต่อรองระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยวันนี้สหรัฐอเมริกาก็ถอยหลังแล้วล่ะนะครับใส่เกียร์ถอยหลังแล้วล่ะนะครับเอาเก็บภาษีเนี่ยเพียง
ครับ ครับ อืมครับ
10%
ครับ
นะครับก็ วันนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ต้องไปฝึกวิชาเส้าหลินใหม่แล้วฮะก็คงสู้สีจิ้นผิงไม่ได้แล้วล่ะนะครับก็ต้องไปเตรียมในการเจรจาตั้งทีมคณะใหม่แล้วก็มีท่าทีที่อ่อน
<chuckles> ครับ ครับ
กำลังลงอ่อนแรงลงมาในการเจรจาในเรื่องภาษีกับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วครับคุณสิทธิชัยครับ
อืม ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดอยากจะเล่าให้ฟังในสัปดาห์นี้
อืม ครับสัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องร้อนๆนะ <chuckles> มากันหลากหลายประเด็นทีเดียวนะครับครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนะครับที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับทาง Archive YouTube Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 ปีพุทธศักราช 2568 มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19:30 น.ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน